หาพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะมาเรียนรู้อะไรไปดูในใบความรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ นะครับการซ่อมแซมเสื้อผ้าเอาเด็กๆหยิบสมุดมาบันทึกได้เลยค่ะหัวข้อวันนี้ การซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะแล้วก็ประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้านั้นมีอะไรกันบ้าง ประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะจดบันทึกไหมนะคะวันนี้ สัปดาห์หน้าเราจะได้มาฝึกปฏิบัตินะคะสัปดาห์นี้เรียนทฤษฎีไปก่อนสัปดาห์หน้าจะได้มาฝึกซ่อมแซมเสื้อผ้ากันจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานถ้าเด็กๆทำได้เราก็จะได้ประหยัดไปด้วยนะคะการซ่อมแซมเสื้อผ้าก็บอกว่าเสื้อผ้าที่เราใช้ไปนานๆแล้วอาจจะทำให้ชำรุดนะคะอาจจะเช่นอย่างเช่นด้ายหลุด กระดุมหลุดนะคะหรือว่าจะเป็นตะขอหลุดนะคะหรือว่าอาจจะ ไปเกี่ยวกับหนามนะคะทำให้เสื้อเราขาดเราก็ต้องไปปักไปเย็บนะคะอันนี้ก็จะทำให้ถ้ามันขาดแล้วเด็กๆอยากใส่ออกนอกบ้านไหมเอ่ย กระดุมหลุดใส่มาโรงเรียนได้ไหมคะ ยังได้อยู่แต่มันสวยไหม นะคะแต่เห็นแล้วมันดูสวยไหมคะลูกเวลากระดุมหลุดแล้วเวลาใส่แล้ว โอ้นิติพัฒน์บอกว่าสวยเอ๊มองตรงไหนสวยเนี่ย พูดประชดเอาคุณครูเอาเรื่องจริงสิเอาเรื่องจริงดิอย่าพูดประชด บันทึกเสร็จหรือยังคะ โอเว่นเสร็จหรือยังครับ เอาพี่วันที่เขียนยังอะพี่ณัฐวุฒิเขียนวันที่ยัง เห็นไหมครูบอกแล้วว่าเขียนวันที่ก่อน นะประโยชน์นะคะกับการซ่อมแซมเสื้อผ้าแล้วก็ประโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง เอาก่อนอื่นเด็กๆทราบความหมายกันก่อนนะคะว่า เอาก่อนอื่นนะคะมาทราบความหมายกันก่อนดีกว่าเอาใครยังไม่เสร็จยกมือ เอามีสองคนรอเพื่อนนิดนึงสามรอครูถามว่าใครยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ใครยังบันทึกไม่เสร็จรอเพื่อนนิดนึงค่ะ รอนิดนึงนะคะ เอาอ่านแล้วก็บันทึกพร้อมกันเลยค่ะอ่านก่อน นะนี่ก็คือความหมายของการซ่อมแซมเสื้อผ้าเอาบันทึกไปเลยค่ะลูก บันทึกไปเลยนะคะการซ่อมแซมเสื้อผ้าหมายถึง ใช่ค่ะแล้วเธอจะจดได้แค่ไหนล่ะคะถ้าไม่จดได้ จด ครูบอกว่าแล้วเธอจะทราบความหมายไหม อ้าวจดลงไปเลยค่ะ อ้าวจดบันทึกไปเลยนะคะครูให้เวลานะคะการซ่อมแซมเสื้อผ้าหมายถึง อะไรนะคะไม่ใช่เอาแต่พูด นะการซ่อมแซมเสื้อผ้าหมายถึงวิธีการที่ทำให้เสื้อผ้าที่ชำรุดนะคะไม่ว่าจะ กระดุมหลุดหรือว่าจะเป็นอะไรอีกขาด เสื้อขาดหรือจะเป็นอะไรอีกคะลูกส่วนใหญ่เด็กๆเวลาเล่นๆแล้วก็อุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทำให้เสื้อผ้าของเรานั้นขาด เสื้อเลอะกับเสื้อขาดนี่มันต่างกันไหมคะ ต่างกันเสื้อเลอะเราซัก บางครั้งก็อาจจะซักออกแต่บางครั้งก็อาจจะซักไม่ออก บันทึกเสร็จหรือยังคะ อ้าวยังก็บันทึกไปก่อนนะคะบอกว่าการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างที่คุณครูบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกระดุมหลุดเสื้อหลุดโทษค่ะชายเสื้อ หลุดนะคะหรือว่าได้ที่กระดุมเสื้อหลุดนะคะเราก็ต้องเป็นไงเอ่ยซ่อมแซมนะคะถ้าเราซ่อมแซมได้เราก็ต้องประหยัดนะคะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวนะคะไม่ต้องไปเสียเพราะว่าบางครั้ง นะคะไม่ใช่ว่าต้องไปให้ ที่ร้านก็ทำให้ทุกครั้งนะคะบางครั้งง่ายๆแค่กระดุมหลุดแค่นี้เราอาจจะซ่อมได้นะคะหรือว่าการเนาแบบง่ายๆนะคะหรือว่าจะเป็นการปะการชุนนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะเพราะว่ามันมีร้านค้าแล้วก็มีคนที่คอยทำทำให้เรานั้นเริ่มที่จะ ไม่ทำด้วยตัวเองนะคะปักชื่อสมัยก่อนก็ปักชื่อด้วยตัวเองนะคะไม่ได้เอาไปจ้างให้ที่ร้านทำนะคะคุณแม่ก็จะปักให้เราเองแต่สมัยนี้ นะวิวัฒนาการดีขึ้นทำให้อะไรก็ไปจ้างเขาทำอย่างเดียวนะคะทำให้บางครั้งก็เรียกว่า เสียเงินโดยใช่เหตุค่ะนะคะแล้วก็งานฝีมือต่างๆก็เริ่มจะ หดหายไปแล้วนะคะสมัยก่อนเนี่ยก็เรียกว่างานฝีมือคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็เด่นมากเลยนะคะ บันทึกเสร็จไหมคะ อ้าวรอค่ะ ไหนที่เสร็จแล้วนักเรียนก็วางดินสอนะคะครูจะได้รู้ว่าบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะช้ามากเลยนะคะ1สไลด์นักเรียนจดไปตั้ง5 นาทีมันนานไปค่ะ นะหลายคนนะมียศพลแล้วก็โอเว่นยังไม่วางดินสอก็แสดงว่ายังไม่เสร็จ รอเพื่อนนิดนึง นะคนไหนที่เสร็จแล้วก็วางดินสอจะได้รู้ว่านักเรียนบันทึกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้อธิบายความหมายนักเรียนฟังนะคะ อ้าววิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าเด็กๆรู้จักวิธีอะไรบ้างเอ่ย อ้าวมีมอมแมมบอกว่าเย็บอะไรเอ่ย อ้าวเย็บเสื้อผ้าเอามิดแล้วอะไรอีกเย็บกระดุมแล้วอะไรอีกคะ ปะหรือปัก ปัก ปะใช่ไหม ถูกแล้วอะไรอีก ทำอะไรอีกอานนท์ว่าไงนะ เราไปดูกันต่อนะคะวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีอะไรบ้างจดบันทึกลงไปเลยค่ะ วิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ1การด้น2การสอย3การติดกระดุมก็4การติดตะขอ จดลงไปเลยค่ะ <coughs> วิธีการซ่อมนะคะอย่างเช่น มีการ ด้นนะคะการสอยการด้นก็คือ นะการด้นการสอยนะคะแล้วก็การติดกระดุมนะคะกระดุมอันนี้ก็เป็นไงเอ่ยถ้ากระดุมอย่างที่คุณครูบอกก็คือถ้ามันหลุดนะคะเราก็ต้อง เย็บนะคะเย็บให้มันติดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะได้ต้องนำเสื้อตัวนั้นกลับมาใช้ได้ใหม่อีกนะคะเพราะว่าอย่างเช่นเสื้อนักเรียนเนี่ยคุณครูเห็นเด็กๆหลายคนนั้นเวลาใส่มาบางทีกระดุมนั้นค่อนข้างจะ ไม่ครบแล้วก็ยังใส่มานั่นแหละค่ะ มีบางคนค่ะพี่นายไม่ใช่พี่นายพี่นายคุณแม่ดูแลอย่างดีแต่ไม่เหมือนบางคนนี่คะบางคนแล้วกระดุมเสื้อขาดตั้งนานแล้วคุณครูเห็นก็ยังไม่ติดอยู่นั่นแหละ นะคะอันนี้ถ้าผู้ปกครองดูแลสนใจเด็กๆก็จะแต่งตัวมาสะอาดสะอ้านมาโรงเรียนนะคะแต่บางคนนี่เวลาเล่นที่โรงเรียนเป็นไงเอ่ย อาจจะสกปรกไปหน่อยนะคะเล่นไม่ระมัดระวังนะคะหลายคนเลยนะคะเราใส่เสื้อนักเรียนสีขาวเราก็ต้องดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราที่ใส่ด้วยนะคะเราก็ต้องดูแลไปกระทั่งอย่าให้เสื้อของเรานั้นขาดนะคะกระดุมเสื้อนั้นหลุดนะคะหรือว่าตะขอกางเกงก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะมีบางคนนั้นตะขอหลุดแล้วก็เป็นไงเอ่ย อาจจะไม่ได้ติดตะขอ ใช้เข็มขัดเลยทีเดียวเนี่ยบางครั้งอาจจะถ้าเราไม่ระมัดระวังอาจจะทำให้กางเกงนั้นอาจจะหลุดลงมาได้นะคะท่านั้นถึง บันทึกไว้นะคะวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะมีด้วยกันทั้งหมด นะคะหลายขั้นตอนนะคะแต่ว่าสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนนั้นมาเรียนนะคะและอาทิตย์หน้าจะให้มาฝึกปฏิบัติก็คือการเนานะคะสัปดาห์หน้าเราจะเรียนฝึกปฏิบัติก็คือการเนานั่นเอง นักเรียนต้องเตรียม เขาเรียกว่าผ้าเศษผ้านะคะขนาด14 คูณ 14 เซนติเมตรนะคะเอามา2ผืนแล้วก็ได้เข็ม นะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมในสัปดาห์หน้านะคะ นะการติดตะขอต่างๆนะคะวิธีการติดนะคะติดอย่างไรนะคะ บันทึกเสร็จไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่5ค่ะวิธีการซ่อมแซมข้อที่5ก็คือ ใครยังไม่เสร็จคะ รออีกนิดนึงรออีกนิดนึง มีอยู่ 2-3 คนรอเพื่อนนิดนึงค่ะรอเพื่อนนิดนึง ต่อไปค่ะข้อที่5ค่ะ <coughs> ข้อที่5ค่ะคือการปะ ข้อที่6ก็คือการเนาการชุนนะคะก็แล้วหรือว่าการติดซิปนะคะอันนี้ด้วยนะคะวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าซึ่งแต่ละวิธีนั้นนะคะก็แล้วแต่ความถนัดบางคนก็ แล้วก็ผ้าด้วยนะคะว่ามันขาดแบบไหนนะคะที่เราจะมาทำเขาเรียกหรือว่ามาซ่อมแซมนั่นเองนะคะ พี่นายจดไปด้วยนะครับ นะวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านะอย่างที่ครูบอกนะคะมีการ ด้นการสอยการติดกระดุมการติดตะขอ การติดซิปนะ การชุนการเนาการปะนะคะเหล่านี้นะคะเป็นการ ซ่อมแซมเสื้อผ้านั่นเองนะคะ เอาต่อไปค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการ เย็บในการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆบันทึกไปเลยค่ะลูกวัสดุที่ใช้ในการ